สิบ มือถือเล่นเกมงบ หมื่นห้าพัน บาท สเปคแรงจอลื่นได้ ห้าจี ในปี สองพันยี่สิบห้า บอกได้เลยว่าแต่ละตัวเนี่ยคัดมาให้เน้นๆครับ และจะมีมือถือรุ่นไหนบ้างที่น่าสนใจ ก่อนไปรับชมคลิปนี้กันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปรับชมกันได้เลย ก็สวัสดีชาวคลั่งรัก gaming gear gaming phone รวมถึงมือถือต่างๆด้วยนะครับผม หลายคนที่เผลอกดเข้ามาดูคลิปนี้อาจจะตกใจหลายเอเลยครับ เอ้ยทำไมเสียงเป็นผู้ชายล่ะ ก็ต้องบอกกันตามตรงเลยนะครับว่าผมได้รับภารกิจพิเศษเนี่ยมาจากคุณเฟรช โดยจะมีคอนเทนต์พิเศษเสริมขึ้นมานะครับในช่วงเดือนมกราคมนี้ หนึ่งในนั้นก็คือคลิปจัดอันดับมือถือที่คุณกำลังรับชมอยู่ตอนนี้นั่นเอง ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกันด้วยนะครับสำหรับช่องนี้ ถ้าคุณผู้ชมติดใจหรือว่าชื่นชอบยังไงเนี่ยเดี๋ยวไว้ว่ากันทีหลังเนาะ ยังไงก็มาเข้าเนื้อหาหลักกันเลยดีกว่าครับกับ สิบ มือถือสำหรับเล่นเกมงบ หมื่นห้าพัน บาท ก็จะมีทั้งมือถือรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปล่าสุดรวมถึงมือถือที่เป็นจากเครื่องนอกด้วยนะครับ เริ่มกันที่รุ่นแรกเลยครับ มาใหม่แบบสดๆร้อนๆเลยเมื่อ สองถึงสาม วันก่อนเท่านั้นเองกับ Redmi Note สิบสี่ Pro Plus ห้าจี โดยจะได้ความจุเป็น แรม สิบสอง กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก ในราคาอยู่ที่ประมาณ หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โดยในราคานี้ยังไม่รวมโค้ดส่วนลดต่างๆอีกนะครับ ซึ่งผมลองกดมาเมื่อคืนเนี่ยได้อยู่ประมาณ หมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โดยสีที่วางจำหน่ายจะมีอยู่ทั้งหมด สาม สีด้วยกันครับ โดยสีแรกเนี่ยมีชื่อว่า Lavender Purple สีที่ สอง มีชื่อว่า Midnight Black และสีที่ สาม มีชื่อว่า Frost Blue โดยขนาดหน้าจอของรุ่นนี้จะเป็นแบบจอโค้งนะครับอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว เป็นความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งจุด ห้า เค ชนิดหน้าจอเป็นแบบ Crystal Less AMOLED ค่า refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus มี Dolby Vision และความสว่างรุ่นนี้ให้มาสูงสุดอยู่ที่ สามพัน nits ส่วน โอ เอส รุ่นนี้ใช้เป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ นะครับ โดย Hyper โอ เอส ส่วน ซี พี ยู หรือว่าขุมพลังรุ่นนี้เลือกใช้เป็น Snapdragon เจ็ด เอส Gen สาม ครับ Clock Speed อยู่ที่ สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ กล้องหลังตัวนี้ครับให้มาสูงถึง สองร้อย ล้านพิกเซล มาพร้อมกับเลนส์ Ultra Wide ครับ แปด ล้านพิกเซล และเลนส์ macro สอง ล้านพิกเซล ส่วนในฝั่งกล้องหน้ารุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซล การถ่ายวิดีโอสูงสุดที่ทำได้กล้องหลังอยู่ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate ความจุแบตเตอรี่รุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับระบบ Hyper Charge เนี่ยสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ชาร์จแป๊บเดียวเต็ม การเชื่อมต่อตัวนี้รองรับเป็น Wi-Fi หก นะครับ แล้วก็มี Bluetooth ห้าจุดสี่ มาให้ น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมครับ สี Lavender Purple เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้ากรัม ส่วนสี Midnight Black แล้วก็ Frost Blue อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบ กรัม ด้านอื่นที่เสริมเข้ามานะครับ รุ่นนี้มีการป้องกันหน้าจอเนี่ยเป็นแบบกระจก Corning Gorilla Glass Victus สอง แล้วก็มีการกันน้ำกันฝุ่นอยู่ที่ ไอ พี หกสิบแปด ระบบเสียงเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอรองรับ Dolby Atmos โดยรวมของมือถือรุ่นนี้ครับจะซื้อมาถ่ายภาพก็ดี หรือว่าจะซื้อมาเล่นเกมก็โดนเหมือนกัน ซี พี ยู ก็ไม่ใช่น้อยๆครับ เป็น เจ็ด เอส Gen สาม เนี่ยถือว่าเล่นเกมในยุคนี้ได้สบายเลยครับ อาจจะไม่ต้องปรับสูงมากนัก ปรับกลางๆเนี่ยก็โอเคแล้ว ในเรื่องการถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอเนี่ยกล้องหลังไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ชาร์จไวก็ให้มาค่อนข้างสูงครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ แต่จะไปแพ้ตรงเรื่องของแบตเตอรี่ครับที่ให้มาค่อนข้างน้อยหน่อยหากเทียบกับ สิบ อันดับที่ผมจัดมานะ ถือว่าถั่วๆกันไปนะครับผมได้อย่างเสียอย่างนะ จอก็สว่าง สามพัน nits เครื่องเป็นเฟรมอลูแข็งแรงทนทาน แถมเพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นานเพราะมีโค้ดส่วนลดอีกเนี่ยผมว่าจัดได้ก็จัดเลยครับรุ่นนี้ รุ่นถัดมาครับกับ vivo วี สี่สิบ โดยรุ่นนี้จะให้ความจุมาเป็นแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ในราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งสามารถใช้โค้ดส่วนลดได้อีกนะครับ จะเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น อีก สิบ บาท หมื่นห้าพัน โดยจะวางจำหน่ายอยู่ทั้งหมด สาม สีด้วยกันครับ สีแรกมีชื่อว่า Nebula Purple สีที่ สอง มีชื่อว่า Sun Glow Peach สีที่ สาม มีชื่อว่า Stellar Silver โดยหน้าจอของรุ่นนี้จะเป็นแบบจอโค้งนะครับ ขนาดเนี่ยอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียดเป็น หนึ่งจุดห้า เค ใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus และความสว่างหน้าจอรุ่นนี้ให้มาสูงถึง สี่พันห้าร้อย nits ส่วน โอ เอส รุ่นนี้ใช้เป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ นะครับ โดย Funtouch โอ เอส สิบสี่ ชิปเซ็ตอัปเกรดมาจากรุ่นที่แล้วอีกนิดนึงครับ เป็น Snapdragon เจ็ด เอส Gen สาม Clock Speed อยู่ที่ สองจุดหกสาม กิกะเฮิรตซ์ ในเรื่องของคุณภาพกล้องครับไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะให้ความละเอียดมาสูงถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซล ทุกเลนส์ไปตั้งแต่กล้องหลังถึงกล้องหน้าเลยนะครับผม ตัวเลนส์หลักเนี่ยให้มาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide ห้าสิบ ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าก็อย่างที่บอกเลยครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซล การถ่ายวิดีโอสูงสุดรุ่นนี้กล้องหลังให้มาอยู่ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ โฟร์ เค หกสิบ frame rate ความจุแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้ให้มาเยอะหน่อยอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับ fast charge อยู่ที่ แปดสิบ วัตต์ การเชื่อมต่อตัวนี้มี Wi-Fi หก แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดสี่ มาให้ น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม ในด้านอื่นๆที่เสริมเข้ามานะครับรุ่นนี้มีการป้องกันหน้าจอแบบ Scott Sensation Alpha อ่านชื่อผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับ การกันน้ำกันฝุ่นก็มีมาให้สูงถึง ไอ พี หกสิบแปด ส่วนระบบเสียงครับแน่นอนว่าเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอ รุ่นถัดมาครับกับขวัญใจชาวไทยที่ใครๆต่างก็บอกว่าคุ้มกับ iQOO แซด เก้า ห้า จี โดยมือถือรุ่นนี้จะได้แรมอยู่ที่ สิบสอง กิกนะครับ รอมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก ในราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งพอใช้โค้ดส่วนลดเนี่ยก็จะเหลือเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง บอกเลยว่ากำเงิน หมื่นห้าพัน มาเนี่ยเหลือๆครับ ห้าพัน นี่เอาไปซื้ออย่างอื่นได้ชิวๆเลย โดยสีที่วางจำหน่ายจะมีอยู่ทั้งหมด สาม สีด้วยกันครับ สีแรกมีชื่อว่า Phantom Black สีที่ สอง มีชื่อว่า Bliss Green สีที่ สาม มีชื่อว่า Luna Titanium โดยขนาดหน้าจอของรุ่นนี้จะอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วครับ เป็นความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เค ใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ เหมาะกับสายเล่นเกมโดยเฉพาะเลยครับอันนี้ รองรับ เอช ดี อาร์ และความสว่างสูงสุดให้มาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย nits โอ เอส ตัวนี้ใช้เป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ โดย Funtouch โอ เอส สิบสี่ ชิปเซ็ตเหมือนกับรุ่นที่แล้วเลยเป็น Snapdragon เจ็ด Gen สาม Clock Speed อยู่ที่ สองจุดหกสาม กิกะเฮิรตซ์ ส่วนในเรื่องความละเอียดกล้องหลังครับรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ depth สอง ล้านพิกเซล และกล้องหน้าอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล การถ่ายวิดีโอสูงสุดกล้องหลังตัวนี้ให้มาอยู่ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate แบตเตอรี่ครับตัวนี้ให้ความจุมาค่อนข้างเยอะเลยนะอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับ flash charge อยู่ที่ แปดสิบ วัตต์ การเชื่อมต่อหลักๆก็เหมือนกันเลยนะครับคือรองรับ Wi-Fi หก แล้วก็มี Bluetooth ห้าจุดสี่ มาให้ น้ำหนักของตัวเครื่องรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กรัม ส่วนอื่นที่เสริมเข้ามาคือรุ่นนี้มีการกันน้ำกันฝุ่นมาให้อยู่ที่ ไอ พี หกสิบสี่ แล้วก็ระบบเสียงเนี่ยเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอ จุดเด่นหลักอย่างแรกของมือถือรุ่นนี้ครับคือให้ค่า refresh rate มาสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์พร้อมกับแบตเตอรี่ถึง หกพัน มิลลิแอมป์บอกได้เลยครับว่าสาย gaming เนี่ยเล่นได้ยาวๆเลยนะไม่ต้องกลัวแบตหมด หรือว่าถ้าใกล้หมดจริงๆเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลไปครับเพราะว่าชาร์จแป๊บเดียวเต็มเลยให้มาถึง แปดสิบ วัตต์เนี่ยเยอะมากๆ อีกทั้งเรื่องของความสว่างนะครับที่ให้มาสูงถึง สี่พันห้าร้อย nits ทำให้มีบางครั้งที่ต้องหยิบมือถือออกไปเล่นข้างนอกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมกลางแจ้งหรือว่าที่มีแสงเยอะเนี่ยก็ยังเห็นได้ชัดอยู่ ไปกันแบบรวดเร็วครับรุ่นถัดมากับ Infinix Zero สี่สิบ โดยความจุของรุ่นนี้จะเป็นแรม สิบสอง กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก ในราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากใช้โค้ดส่วนลดก็จะเหลือเพียง หนึ่งหมื่น มื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง โดยจะมีวางจำหน่ายอยู่ทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะครับ สีแรกเนี่ยมีชื่อว่า Lock Black สีที่ สอง มีชื่อว่า Violet Garden สีที่ สาม มีชื่อว่า Moving Titanium โดยหน้าจอของรุ่นนี้จะเป็นแบบจอโค้งนะครับ ขนาดเนี่ยอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus ใช้ชนิดหน้าจอเป็น Flexible AMOLED ค่า refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ และความสว่างตัวนี้ให้มันอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย nits ครับ โอ เอส ตัวนี้ใช้เป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ โดย XOS สิบสี่จุดห้า ชิปเซ็ตให้มาเป็น Dimensity แปดพันสองร้อย Ultimate Clock Speed อยู่ที่ สามจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ ส่วนเรื่องความละเอียดกล้องหลังครับ รุ่นนี้ตัวมันหลักให้มาค่อนข้างเยอะเลยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล มาพร้อมกับเลนส์ ultra wide ครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซล และเลนส์สุดท้ายเป็นเลนส์ depth ครับ สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้ารุ่นนี้ก็ให้มาเยอะมากๆเลยนะ อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลด้วยกัน เรียกได้ว่าถ่ายรูปก็ดีเล่นเกมก็ได้ อันนี้ของจริงเลย และคนไทยชอบด้วยนะ Infinix อะทำไปเล่นไป การถ่ายวิดีโอกล้องหลังครับ ตัวนี้ให้มาสูงถึง โฟร์ เค หกสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate ความจุแบตเตอรี่ให้มาค่อนข้างน้อยหน่อยอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับ fast charge อยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์ แต่ตัวนี้มีการรองรับ wireless charge ด้วยนะครับอยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์ด้วยกัน การเชื่อมต่อครับตัวนี้เป็น Wi-Fi หก แล้วก็บลูทูธเนี่ยถ้าเทียบกับรุ่นอื่นค่อนข้างต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยครับ เพราะว่าให้มาอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง เท่านั้น น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมครับรุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัม ส่วนอื่นที่สำคัญมากคือรุ่นนี้มีการป้องกันหน้าจอนะครับเป็นแบบ Corning Gorilla Glass ห้า การกันน้ำกันฝุ่นก็มีมาให้อยู่ที่ ไอ พี ห้าสิบสี่ ส่วนระบบเสียงก็ให้มาเป็นแบบลำโพงคู่สเตอริโอ จุดเด่นหลักของรุ่นนี้นะครับคือให้กล้องหลังมาค่อนข้างเยอะ ค่า refresh rate ก็ตามสไตล์ gaming เลยนะครับที่ให้มาสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ อีกทั้งรุ่นนี้ยังมีการปรับปรุงเรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับแบบ Super Wi-Fi ทำให้สามารถรับส่งข้อมูลได้ดีขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลด delay ของเกมลงเนี่ยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์วงเล็บว่าเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้นะครับก็คือ Zero สามสิบ นั่นแหละ รุ่นถัดมาครับ Infinix เหมือนกันเลย แต่ว่ารุ่นนี้เป็น Infinix จี ที ยี่สิบ Pro โดยมือถือรุ่นนี้จะให้แรมมาอยู่ที่ สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ในราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใช้โค้ดส่วนลดต่างๆเนี่ยก็จะเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเอง โดยสีที่วางจำหน่ายอยู่ตอนนี้จะมีทั้งหมด สอง สีนะครับ คือสีแรกเนี่ย Mecha Blue สีที่ สอง คือ Mecha Orange โดยมือถือรุ่นนี้จะให้ขนาดหน้าจอมันอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว เป็นความละเอียดที่ Full เอช ดี Plus ใช้ชนิดหน้าจอเป็น Flexible AMOLED ค่า refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ แล้วก็ความสว่างสูงสุดให้มาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย nits โอ เอส เป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ โดย XOS สิบสี่ ชิปเซ็ตใช้รุ่นเดียวกันเลยครับ คือ Dimensity แปดพันสองร้อย Ultimate Clock Speed อยู่ที่ สามจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ ในส่วนของกล้องหลังรุ่นนี้ให้ความละเอียดมาสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล เลนส์ macro และเลนส์ depth สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าให้มาที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล การถ่ายวิดีโอสูงสุดที่ทำได้กล้องหลังจะอยู่ที่ โฟร์ เค หกสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ สอง เค สามสิบ frame rate แบตเตอรี่เป็นความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับ Hyper Charge อยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์ การเชื่อมต่อตัวนี้รองรับ Wi-Fi หก แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดสาม น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กรัม การกันน้ำกันฝุ่นก็มีมาให้อยู่ที่ ไอ พี ห้าสิบสี่ แล้วก็ระบบเสียงเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอ Sound by เจ บี แอล โดยจุดเด่นหลักของมือถือรุ่นนี้นะครับผลิตมาเพื่อสำหรับสายเล่นเกมโดยเฉพาะเลย อีกทั้งยังสามารถเล่น อาร์ โอ วี นะครับได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate ไม่ต้องไปมงไป mod ไป root เครื่องอะไรต่างๆนานานะครับรุ่นนี้เขาจัดมาให้เลย หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate ลื่นๆ อีกทั้งเรื่องของการดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ยออกแบบได้ค่อนข้างอลังการเลยนะครับเป็นสไตล์ gaming มากๆ โดยด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยมีวงแหวนไฟขนาดใหญ่อยู่ด้วยนะครับชื่อว่า แอล อี ดี Mecha Loop ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับใครที่เป็นสายตีป้อมเนี่ยผมบอกเลยว่าต้องจัด รุ่นต่อมาครับกับ POCO เอ็กซ์ หก Pro โดยมือถือรุ่นนี้จะให้แรมมาอยู่ที่ สิบสอง กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก ในราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ซึ่งหลังจากใช้โค้ดส่วนลดไปแล้วเนี่ยก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ เก้าพั พันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท แต่ต้องบอกก่อนว่าลิงก์ที่ผมแปะไปเนี่ยไม่ใช่ Official นะครับ เพราะว่าอันนั้นเขาขายหมดไปแล้ว อันนี้จะเป็นร้านค้าออนไลน์ทั่วไปเลย โดยสีที่วางจำหน่ายจะมีอยู่ทั้งหมด สาม สีด้วยกันครับ คือ Black Gray และ Yellow โดยขนาดหน้าจอของรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว เป็นความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งจุด ห้า เค ใช้ชนิดหน้าจอเป็น Crystal Less Flow AMOLED ค่า refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus มี Dolby Vision และความสว่างให้มาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย nits โอ เอส ใช้เป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ โดย HyperOS ชิปเซ็ตให้มันเป็น Dimensity แปดพันสามร้อย Ultra Clock Speed อยู่ที่ สามจุดสามห้า กิกะเฮิรตซ์ โดยกล้องหลังตัวเป็นหลักของรุ่นนี้นะครับจะให้มาอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มาพร้อมกับเลนส์ ultra wide ครับ แปด ล้านพิกเซล เลนส์ macro สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าให้มาไม่มากไม่น้อยครับอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล การถ่ายวิดีโอสูงสุดกล้องหลังให้มาที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าให้มาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate ส่วนของแบตเตอรี่ครับให้มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับ Turbo Charge อยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์ การเชื่อมต่อตัวนี้มี Wi-Fi หก แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดสี่ มาให้ น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมครับสี Black กับ Gray เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก กรัม ส่วน Yellow เนี่ยอันนี้ฝาหลังจะเป็นแบบหนังเทียมนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม ส่วนอื่นที่ส่งเข้ามาคือรุ่นนี้มีการป้องกันหน้าจอนะครับเป็นแบบ Corning Gorilla Glass ห้า กันน้ำกันฝุ่นอยู่ที่ ไอ พี ห้าสิบสี่ ระบบเสียงเป็นลำโพงคู่สเตอริโอรองรับ Dolby Atmos จุดเด่นหลักเลยคือมือถือรุ่นนี้นะครับเป็นอดีตชิปเซ็ต gaming เรือธงนะแต่ก็ยังแรงอยู่ในปัจจุบันนะครับแล้วก็เรื่องของราคาเนี่ยค่อนข้างถูกมากๆเลยนะครับตั้งงบ หมื่นห้าพัน แต่ได้ราคาแค่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองเรียกได้ว่าราคาถูกสุดแต่แรงเกือบสุดเลยครับกับรุ่นนี้ อันดับที่ สี่ ครับกับ Xiaomi สิบสี่ ที โดยจะได้แรมมาอยู่ที่ สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ในราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งพอใช้โค้ดส่วนลดก็จะเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเอง โดยสีของตัวเครื่องที่วางจำหน่ายจะมีอยู่ทั้งหมด สาม สีด้วยกันครับ สีแรกมีชื่อว่า Titan Black สีที่ สอง มีชื่อว่า Titan Blue และสีที่ สาม มีชื่อว่า Lemon Green โดยจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว เป็นความละเอียดที่ หนึ่งจุด ห้า เค ใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus มี Dolby Vision และความสว่างรุ่นนี้ให้มาสูงถึง สี่พัน nits โอ เอส เป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ โดย HyperOS ชิปเซ็ตเหมือนกับตัว POCO เลยครับ เป็น Dimensity แปดพันสามร้อย Ultra Clock Speed อยู่ที่ สามจุดสามห้า กิกะเฮิรตซ์ แต่ว่าเรื่องของกล้องหลังเนี่ยบอกเลยว่าจัดจ้านครับ เพราะว่าให้ตัวเป็นหลักมาถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ telephoto ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ ultra wide สิบสอง ล้านพิกเซล ส่วนความละเอียดกล้องหน้าก็ให้มาค่อนข้างเยอะเลยครับ อยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล การถ่ายวิดีโอสูงสุดกล้องหลังให้มาอยู่ที่ โฟร์ เค หกสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate แบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับ Hyper Charge อยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์ การเชื่อมต่อตัวนี้รองรับเป็น Wi-Fi หก อี มี Bluetooth ห้าจุดสี่ มาให้ น้ำหนักของตัวเครื่องครับสี Titan Black และ Titan Blue เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัม ส่วนสี Lemon Green เนี่ยฝาหลังเป็นแบบหนัง พี ยู นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยแปด กรัม ส่วนอื่นที่เสริมเข้ามาคือรุ่นนี้มีการป้องกันหน้าจอเป็นแบบกระจก Corning Gorilla Glass ห้า การกันน้ำกันฝุ่นให้มาค่อนข้างสูงเลยครับอยู่ที่ ไอ พี หกสิบแปด แล้วก็ระบบเสียงครับรุ่นนี้เป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอรองรับ Dolby Atmos จุดเด่นหลักของมือถือรุ่นนี้นะครับก็คือเรื่องของกล้องหลังเลยนะที่ใช้เลนส์จาก Leica รวมทั้งการดีไซน์และก็สีของตัวเครื่องนะครับที่ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยคำว่าน้อยแต่มากเนี่ยมีอยู่จริง ใครที่เป็นสายถ่ายรูปสายเล่นเกมผมว่าตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์ครับถ่ายรูปก็ดี skin tone ก็สวยเล่นเกมก็ลื่น อันดับที่ สาม ครับเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือน สอง เดือนที่แล้วเองกับ POCO เอฟ หก โดยมือถือรุ่นนี้จะให้แรมมันอยู่ที่ สิบสอง กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก ในราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้ ร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งพอใช้โค้ดส่วนลดแล้วเนี่ยก็จะเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โดยสีที่วางจำหน่ายจะมีอยู่ทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะครับ ก็คือ Titanium Black แล้วก็ Green ขนาดหน้าจอของรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว เป็นความละเอียดที่ หนึ่งจุดห้า เค ชนิดหน้าจอเป็น Crystal Lake Pro AMOLED ค่า refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus มี Dolby Vision และความสว่างรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย nits โอ เอส เป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ โดย HyperOS ชิปเซ็ตตัวนี้เป็น Snapdragon แปด เอส Gen สาม Clock Speed อยู่ที่ สามจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ในเรื่องของกล้องหลังครับตัวนี้ให้มาอยู่ สอง เลนด้วยกัน โดยตัว main หลักเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล มาพร้อมกับเลนส์ ultra wide ครับ แปด ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าของรุ่นนี้ให้มาไม่ขี้เหร่เลยครับอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซล การถ่ายวิดีโอสูงสุดกล้องหลังอยู่ที่ โฟร์ เค หกสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับ Turbo Charge อยู่ที่ เก้าสิบ วัตต์ การเชื่อมต่อตัวนี้เป็น Wi-Fi หก แล้วก็มีบลูทูธ ห้าจุดสี่ มาให้ น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กรัม ในส่วนอื่นที่ส่งเข้ามานะครับคือรุ่นนี้มีการป้องกันหน้าจอเป็นกระจก Corning Gorilla Glass Victus การกันน้ำกันฝุ่นมีมาให้อยู่ที่ ไอ พี หกสิบสี่ แล้วก็ระบบเสียงเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอรองรับ Dolby Atmos แน่นอนครับว่าจุดเด่นของมือถือรุ่นนี้คือเป็นมือถือซีรีส์ใหม่จาก POCO ที่ให้สเปคชิปเซ็ตตัวท็อปมา เอาจริงๆนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดกว่านี้ก็มีนะจะเป็น POCO เอ็กซ์ เจ็ด Series แต่ว่า ซี พี ยู เนี่ยได้ไม่แรงเท่านี้นะครับ ก็ยังนับว่าเป็นมือถือที่ค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่นะครับกับการที่จ่ายเงินไปเนี่ยได้สเปคมาขนาดนี้ แล้วก็เรื่องของการระบายความร้อนครับที่มาแบบ Liquid Cool สี่จุดศูนย์ ซึ่งมาพร้อมกับ Ice Loop เวลาเล่นเกมหนักๆไปนานๆเนี่ยอาจจะมีอุณหภูมิที่ค่อนข้างสูงนะครับตัวนี้ก็จะเข้ามาช่วยเสริมนะครับทำให้มีการระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้น ถ้าหากคิดว่ามือถือ POCO เอฟ หก เนี่ยเป็นตัวจบแล้ว จริงๆมีตัวจบกว่านี้อีกครับแต่ว่าดอกจันตัวใหญ่เลยนะว่าเป็นมือถือจากข้างนอก ก็คือต้องสั่งจากจีนมานั่นแหละครับยังไม่มีเข้าไทย ซึ่งก็จะเป็นตัวอื่นไปไม่ได้เลยครับกับ iQOO Neo สิบ โดยรุ่นนี้จะให้แรมมันอยู่ที่ สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ในราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้า บาท โดยจะวางจำหน่ายอยู่ทั้งหมด สาม สีด้วยกันครับ มี Rally Orange มี Shadow Black แล้วก็มี White โดยจะให้ขนาดหน้าจอมันอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว เป็นความละเอียดที่ Full เอช ดี Plus ชนิดหน้าจอเป็น แอล ที พี โอ AMOLED ค่า refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus และความสว่างสูงสุดให้มาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย nits โอ เอส เป็น Android เวอร์ชันสิบห้า โดย Origin โอ เอส ห้า เรียกได้ว่าแบบใหม่แบบสับเลยครับ ตัวนี้ล่าสุดจริงๆ แล้วก็เรื่องของขุมพลังชิปเซ็ต ซี พี ยู ครับ รุ่นนี้ให้มันเป็น Snapdragon แปด Gen สาม Clock Speed อยู่ที่ สามจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ บอกได้เลยครับว่ามือถือรุ่นนี้เนี่ย ซี พี ยู แรงจนไม่รู้จะแรงยังไงแล้วครับ ทางเว็บ Nano Review เนี่ยหรือว่าเว็บที่จัด ranking อันดับ ซี พี ยู ของมือถือนะครับให้อยู่ที่อันดับที่ หก เลย ก็คิดดูครับว่า ซี พี ยู ของ iQOO Neo สิบ อยู่อันดับที่ หก ครับ แต่ว่า ซี พี ยู ของ POCO เอฟ หก เนี่ยที่เขาว่าแรงกันแล้วนะครับอยู่ในอันดับที่ สิบเจ็ด เลย ห่างกันหลายขุมอยู่นะอันนี้ ในเรื่องของกล้องหลังครับตัวนี้ให้มาอยู่ สอง เลนด้วยกัน โดยตัว main หลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็มาพร้อมกับเลนส์ ultra wide ครับ แปด ล้านพิกเซล และในส่วนของกล้องหน้ารุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอสูงสุดครับกล้องหลังเหลือจะเชื่อครับให้มาสูงถึง แปด เค แต่ว่ากล้องหน้าเนี่ยให้มาเพียงแค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เท่านั้น แบตเตอรี่ครับรุ่นนี้ก็ให้มาเยอะมากๆเลยนะอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับ Ultra Flash Charge เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย ยี่สิบ วัตต์ เท่านั้นยังไม่พอครับ การเชื่อมต่อตัวนี้ก็ยังรองรับเป็น Wi-Fi เจ็ด ด้วยนะ แล้วก็บลูทูธเนี่ย ห้าจุดสี่ น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมครับ สี Shadow Black เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กรัม แล้วก็สี Rally Orange กับสี White เนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยหก กรัม ระบบเสียงของมือถือรุ่นนี้ครับให้มาเป็นแบบลำโพงคู่สเตอริโอ โดยเรื่องของจุดเด่นเนี่ยอันนี้ผมว่าคงไม่ต้องบอกแล้วนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ให้สเปคมาแบบจัดหนักจัดเต็มจริงๆ ทั้งเรื่องของค่า refresh rate หน้าจอ เรื่อง โอ เอส ที่เป็นเวอร์ชันล่าสุด เรื่องของ ซี พี ยู ที่ค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะครับ แล้วก็เจ้า iQOO Neo สิบ เนี่ยยังผนวกมากับชิปเซ็ตโดยเฉพาะนะครับของทาง iQOO ด้วย อย่างเจ้าชิปเซ็ต คิว ทู ที่พัฒนามาให้การเล่นเกมเนี่ยมีประสิทธิภาพแล้วก็ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่อย่าลืมนะครับว่ามือถือรุ่นนี้เป็นมือถือจากเครื่องนอกนะครับไม่ได้มีอยู่ในไทยนะ ซึ่งก็ต้องรอการชิปปิ้งจากจีนมาไทยอีกทีนึงนะครับ บางคนเนี่ยก็บอก สิบ วัน สิบห้า วันถึง ยี่สิบ วันก็มี หากใครรอได้และอยากได้มือถือที่คุ้มค่าเนี่ยผมว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้รองรับภาษาไทยด้วยนะ อันดับ สาม ว่าแรงแล้ว อันดับ สอง ว่าแรงแล้ว อันนี้แรงที่สุดแล้วครับกับ iQOO แซด เก้า Turbo Plus โดยมือถือรุ่นนี้จะให้แรมมาอยู่ที่ สิบสอง กิก รอมให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก ในราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบสอง บาท โดยจะวางจำหน่ายอยู่ทั้งหมด สาม สีด้วยกันครับ สีแรกเนี่ยคือ Black White แล้วก็ Titanium ขนาดหน้าจอของรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว เป็นความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus ใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ และความสว่างสูงสุดให้มาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย nits โอ เอส ตัวนี้ใช้เป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ โดย Origin โอ เอส สี่ ชิปเซ็ตตัวนี้ครับคือสูงที่สุดแรงที่สุดเท่าที่ราคา หมื่นห้าพัน นี้จะหาได้แล้วครับ กับ Dimensity เก้าพันสามร้อย Plus Clock Speed อยู่ที่ สามจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ โดยในเรื่องของกล้องหลังครับตัวหลักรุ่นนี้ให้มาสูงถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็บวกอีกเลนส์นึงครับ แปด ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าเหมือนกันเลยครับอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล การถ่ายวิดีโอสูงสุดกล้องหลังอยู่ที่ โฟร์ เค หกสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ความจุแบตเตอรี่รุ่นนี้ให้มาเยอะจนไม่รู้จะเยอะยังไงละครับกับ หกพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับ flash charge เนี่ยสูงถึง แปดสิบ วัตต์ ส่วนการเชื่อมต่อครับตัวนี้รองรับ Wi-Fi เจ็ด แล้วนะ แล้วก็มีบลูทูธ ห้าจุดสี่ มาให้ น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กรัม ส่วนอื่นที่ส่งเข้ามาคือรุ่นนี้มีการกันน้ำกันฝุ่นมาให้อยู่ที่ ไอ พี หกสิบสี่ แล้วก็ระบบเสียงเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอ จุดเด่นของมือถือรุ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องอะไรเลยครับ เอาแค่ ซี พี ยู เนี่ยก็กินขาดแล้ว เพราะว่าเจ้า ซี พี ยู Dimensity เก้าพันสามร้อย Plus เนี่ยอยู่ในอันดับที่ ห้า นะครับ ขยับขึ้นมาจากรุ่นที่แล้วอีก หนึ่งขั้น เอาง่ายๆก็คือมือถือรุ่นนี้เนี่ยปรับภาพกลางภาพสูงภาพ Extreme เอฟ พี เอส หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ รุ่นนี้ทำได้หมดเลยครับ คือแรงแบบแรงจริงๆ และถ้าหากว่ากลัวเล่นเกมไปแล้วแบบ เอ้ย เครื่องร้อนหรือเปล่า รุ่นนี้มีระบบระบายความร้อนครับแบบ วี ซี Cooling ขนาดใหญ่เลยนะ ทำให้การเล่นเกมเนี่ยไหลลื่นราบรื่นขึ้นนะครับ ไม่มีความร้อนมากวนใจ อีกทั้งก็ยังมีชิปเซ็ตโดยเฉพาะนะครับของ iQOO ด้วยนะ ก็คือชิปเซ็ต คิว วัน ที่เข้ามาช่วย boost เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้น ถือว่าค่อนข้างเป็นตัวจบนะครับสำหรับเริ่มต้นปีนี้ได้ดีเลย โดยสรุปทั้งหมดก็จะประมาณนี้เลยนะครับกับมือถือ สิบ อันดับที่ผมจัดมา เอาจริงๆก็ค่อนข้างกินเวลาอยู่นะครับเนี่ยโอ้โห สิบแปด สิบเก้า นาทีเวอร์มากๆ ไว้คลิปต่อๆไปผมจะย่อให้มันสั้นลงกว่านี้นะครับผม ถือว่าคลิปแรกนี้เป็นการเปิดหัวเรื่องแล้วกันครับว่าเอ้ยผมมาแล้วนะกับคลิปมือถือ และถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแบบนี้อีกไม่ว่าจะเป็นการรวมจัดอันดับมือถือหรือว่า gaming gear ต่างๆเนี่ยอยากให้ผมทำคลิปหรือว่าคอนเทนต์อะไรอีกสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยยังไงก็ขอฝากตัวไว้ด้วยนะครับหวังว่าทุกคนจะใจดีกับผมนะถ้าหากมีข้อมูลในด้านของราคาหรือว่าข้อมูลสเปคที่ผิดพลาดหรือว่าคลาดเคลื่อนเนี่ยผมต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบสุดท้ายนี้ไม่มีอะไรแล้วเจอกัน